ทุกท่านนะครับวันนี้ทางสำนักงานแห่งชาติมีโครงการ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยครับโดยมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าไทย Cyber Ranger ครับ คือเป็นนโยบายของทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยการเสนอของท่านผู้บัญชาการสทนะครับ ในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยผ่านอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้ทางคุณตันนะครับทางบริษัททรู แล้วก็ทางอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆได้เข้ามาช่วยเหลือในการ เผยแพร่ข่าวสารนะครับ เกี่ยวเรื่องให้คนไทย คิดก่อนโอนนะครับให้รู้ทันโจรนะครับ ไม่โอนแล้วโจรยิ้มนะครับอันนี้เราก็เป็นโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกัน ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมาย ของสำนักงานแห่งชาตินะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงการที่ทำขึ้นมาในวันนี้ครับ ใครมีอะไรสอบถามไหมครับ
โครงการนี้เราคาดหวังไว้ยังไงบ้างครับที่จะให้ประชาชนรู้เท่าทันมาก
อันนี้เป้าหมายของทางกองบัญชาการไซเบอร์ตั้งใจว่าจะให้คนอย่างน้อย10 ล้านคนรู้ครับ ว่าก่อนที่จะโอนเนี่ยต้องฉุกคิดก่อน หลักการคือเราต้องเวลาจะโอนเงินเนี่ยต้องฉุกคิดก่อนว่าเราโอนเงินไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามครับ
ในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาช่วยเหลือในการโปรโมทเกี่ยวกับถ้อยคำต่างๆเหล่านี้จะมีการโปรโมทมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมตอนนี้เนี่ยอย่างคุณตันเนี่ยก็อย่างขวดน้ำดื่มนะครับก็ได้มีการแปะ ภาพมีแปะตัวสติ๊กเกอร์ครับสั้นๆเกี่ยวเรื่องของการรู้ทันก่อนโอนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็มีเริ่มดำเนินการแล้วครับวันนี้คุณตันก็เอาตัวอย่างมาให้ดูครับ อันนี้ก็เริ่มแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทาง ของ
เบียร์สิงห์
เบียร์สิงห์
น้ำสิงห์น้ำสิงห์
น้ำสิงห์นะครับน้ำสิงห์ก็จะเริ่มด้วยนะครับเราก็เชื่อว่าถ้าทุกๆภาคธุรกิจ ทุกภาคส่วนอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยได้ช่วยกัน รณรงค์นะครับให้ประชาชนตื่นรู้เรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าเราได้มีการทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ผมรู้ว่า Impact จะเกิดขึ้นอย่างมากเลยในโครงการนี้ครับเนื่องจากว่าการประชาสัมพันธ์จะเข้าลงไปลึกถึงทุกภาคส่วนไม่ว่าเราจะเข้าไปที่ไหน ในธุรกิจไหนของสังคมไทยก็จะปรากฏข้อความเตือนให้รู้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องการโอนเงินครับ
เรื่องของ มาตรการหลังจากนี้ในส่วนของตำรวจจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับอาจจะเป็นการประสานเพื่อนำเงินผู้เสียหายกลับคืนมาให้เร็วที่สุด
อันนี้ทางกองบัญชาการไซเบอร์ก็ทางสท.ก็มีการอยู่แล้วครับเกี่ยวเรื่องของการ เงินที่ถูกหลอกไปเราใช้อำนาจตามปวิอาญาครับ เส้นเงินที่ชัดเจนเนี่ยเราอายัดได้รวดเร็วเนี่ยเราก็จะทำการโอนให้นะครับโดยทางกองบัญชาการสตเนี่ยจะเป็นคนเป็นเจ้าภาพนะครับในส่วนของ เงินที่แบบต้องพิสูจน์เส้นเงินที่ใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งอันนั้นก็คงเข้าส่วนของปปงครับ เรื่องนโยบายการคืนเงินให้กับประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญครับว่าต้อง อายัดเงินให้ได้เร็วถ้าประชาชนแจ้งได้เร็วเราอายัดได้เร็วก็คืนเงินได้เร็วครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ในส่วนของประชาชนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยครับกับจำนวนเงินที่เข้ามามีการคืนไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วครับกับยอดที่มีอยู่
ล่าสุดเนี่ยประมาณ 2,200 ล้านนะครับที่ทางกองบัญชาการไซเบอร์คืนไปครับ แต่เรื่องของการอายัดเงินเนี่ยปัจจุบันนี้ยังทำได้น้อยเนื่องจากว่ากว่าผู้เสียหายจะรู้ตัว ว่าถูกหลอกเนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็ไปหมดแล้วครับไม่ได้มาบอกอย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้การอายัดตามเงินต้องใช้เวลาอีกพอสมควรครับ
จะมีการประสานกับทางธนาคารเพื่อให้การดำเนินการต่างๆมันรวดเร็วหรือว่าป้องกันระงับตั้งแต่การเปิดบัญชีถึงการโอนเงินต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับตรงประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญครับผมเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้ง war room ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการ set up ขึ้นมานะครับเป็น war room ที่จะประกอบด้วย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารประเทศไทยกสทช สกมช กลต.นะครับรวมทั้งหน่วยงานต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น UNODC Interpol นะครับรวมทั้งประเทศต่างๆที่มีผลกระทบจาก ปัญหาแก๊ง call center ก็มาอยู่ใน war room นี้ครับซึ่ง war room ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ เราจะติดตามทุกคดี ที่เกิดขึ้นทุกๆวันนะครับในเรื่องของเส้นเงินต่างๆรวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็รับนโยบายมาก็กำลัง set up อยู่ครับผมคิดว่าภายใน ไม่เกินกลางเดือนหน้าน่าจะเรียบร้อยครับ
เงินที่ไปยังต่างประเทศล่ะครับอย่างประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ได้รับความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ที่ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโอนไปจะผ่านคริปโตครับ การที่จะเอาเงินจากต่างประเทศมาปัจจุบันนี้ยังมีข้อจำกัดเรื่องข้อกฎหมายอยู่ นะครับตรงนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือไม่ให้เงินออกนอกประเทศ อันนั้นคือสิ่งที่เราทำในพรก.ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีฉบับที่2เนี่ย เราก็ได้กำหนดเกี่ยวเรื่องของเงินคริปโตไว้ในพรก.นะครับเป้าหมายก็คือเราต้องการที่ เงินคริปโตเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันจะออกโดยง่ายผ่าน P2P นะครับปัจจุบันนี้ P2P เนี่ยการโอนแบบ P2P ทางคริปโตเนี่ยก็ทางกลต.ก็สามารถที่จะปิดกั้นได้ รวมทั้งไม่อนุญาตให้ดำเนินการได้อันนี้เราก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับและประเด็นเรื่องเงินเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะต้องไม่ให้เงินเนี่ยออกนอกประเทศให้เงินอยู่ในประเทศที่ถูกหลอกครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาทำได้ง่ายขึ้นครับ
หลายคนมองว่าตอนนี้ในประเทศเราสามารถคุยกันได้ทั้งธนาคารอินฟูหรือว่าส่วนต่างๆแต่ว่าเงินที่จะออกไปต่างประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชาเราคุยกับเขาได้บ้างไหมฮะหรือเขาให้ความร่วมมือกับเราบ้างไหมฮะ
ทางกัมพูชาใช่ไหมครับ
ครับ
ทางกัมพูชาเนี่ยเรา เรายังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับเราคงจะมี นโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆออกไปนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาหมดไป จะต้องไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชามาหลอกคนไทยอีกต่อไปครับ
ตอนนี้เท่ากับว่ากัมพูชาคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันดับหนึ่งที่หลอกลวงคนในประเทศไทยไหมครับจากข้อมูลของตำรวจ
ถูกต้องครับตอนนี้กัมพูชาเป็นเบอร์หนึ่ง ในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยครับ
หลังจากที่มีการตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตต่างๆตอนนี้สถานการณ์เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากกัมพูชาดีมากขึ้นไหมครับหรือว่าตัวเลขยังเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตัวเลขเนี่ย ในเรื่องของการใช้สื่อทางโซเชียลมีเดียเนี่ยลดลงมากกว่า 50% นะครับในการมาหลอกคนไทย ตัวเลขของการรับแจ้งความลดลง นะครับแต่ก็ยังมี คนไทย บางส่วน ที่ยังอยู่ในกัมพูชา แล้วตั้งตาหลอกคนไทยอยู่นะครับ อันนี้เรายังมีเรื่องประเด็นนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมเรียนว่า ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราคงจะต้องทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการขยายผลออกหมายจับหรือการ ยึดทรัพย์ต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เรา จะต้องรีบดำเนินการก็คือเรื่องของการ ตัดโครงสร้าง infrastructure ที่ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟ เรื่องของเน็ตที่ยังมีแอบใช้อยู่นะครับ เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเราก็จะ โฟกัสไปที่เรื่องนี้เป็นหลักเลยครับ
ทราบว่าหนึ่งในนโยบายสำคัญตอนนี้คือเราจะตีไปที่สถานที่ตั้งของศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับเรื่องของตึกอาคารตอนนี้เราพอจะสามารถดำเนินการในส่วนไหนยังไงได้บ้าง
ครับตอนนี้เรา เรียนอย่างนี้นะครับว่าทางตำรวจเรารู้ location แล้วก็ตึกอาคารที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ จากนี้ไปเนี่ย เราคงจะโฟกัสไปที่ตึกนั้น โดยเฉพาะครับ ในเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟเรื่องเน็ต อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการใช้ การขับเคลื่อนจากต่างประเทศเข้ามา โดยผ่าน UNODC ผ่าน Interpol มาบังคับใช้กฎหมายในกัมพูชาครับ
ทราบว่าทางทูตอเมริกันเมื่อวานนี้ท่านเข้าพบกับทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้ความร่วมมือที่จะดำเนินการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้จะมีการประสานความร่วมมือกันในส่วนนี้ยังไงบ้าง
ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากทาง หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากอเมริกาเป็นอย่างมากนะครับ ในการให้ข้อมูลต่างๆกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ Starlink หรือการใช้ โซเชียลมีเดียที่เป็นบริษัทที่มีที่ตั้งหรือจุดกำเนิดอยู่ที่ประเทศอเมริกา เส้นเงิน ต่างๆเนี่ยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนครับ จากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากประเทศอเมริกาครับ
ทราบว่าทางท่านนะ
ขออนุญาตนะคะมีท่านอื่นมีคำถามไหมคะ อนุญาตนะคะ
ให้พี่ตันพูดบ้างดิใน
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่
ฐานะเอกชนนี่พูดเลย
หรือว่าจะถามในส่วนของภาคเอกชนก็ได้นะคะ
เดี๋ยว
เอาพี่ตันพูดหน่อยพี่ตันพูดหน่อย
พูดหน่อยแล้วเชิญชวนมันจะได้
นะคะ
ดูเป็นธรรมชาติ
ครับก็ผมขอเป็น ครับผมขอเป็นตัวแทนของเอกชนนะครับ ขอสนับสนุนโครงการนี้ ต้องบอกว่า เกี่ยวข้องยังไงจริงๆแล้วในคนที่ผมรู้จักนะครับ3 คนที่ผมรู้จัก โดนไป25 ล้าน รวมทั้งหลานผมเองด้วยก็โดนไป 25,000 ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับมันคือความเจ็บใจแล้วก็ ความเสียหายอย่างมาก มากกว่านั้นก็คือ ถ้ามีใครคนหนึ่ง เสียหายแล้วฆ่าตัวตาย ซึ่งมันมีอยู่แล้วด้วย เราเห็นในข่าวอยู่แล้วแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนของเพื่อนผมด้วย แต่ถ้าคนนั้นเป็นแม่ หรือภรรยาหรือลูกเรา แล้วเราจะ อยู่เฉยๆ หรือว่าเราจะสู้ตั้งแต่วันนี้ มันไม่มีทางนะครับที่เราจะเอาชนะเขาในทางอื่น นะครับป้องกันยังไงก็ นะแก้ไขยังไงก็ลำบากยกเว้นเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีที่มาจาก ทุกๆหน่วยงานนะครับอย่าขอร้องเลยนะ ให้ทุกๆหน่วยงานช่วยกันการช่วยคนอื่นเท่ากับช่วยตัวเอง เพราะเศรษฐกิจเสียหาย คน ไม่มีเงินเขาจะมา สร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับ ธุรกิจเราได้ยังไงถ้าทุกคนหมดกำลังใจ ทุกคนท้อแท้ บริษัทก็เสียหายสร้างความเชื่อมั่น รวมทั้งผมด้วยตอนนี้ก็มีคลิป ชวนให้ไปเล่นการพนันครับ ผมได้รับ ไลน์กลับมาถามว่าเอ้ยพี่ตัน ของจริงใช่ไหม แสดงว่าเขาเชื่อไปแล้วนะเพียงแต่เขาเอ๊ะเฉยๆครับงั้นผมว่ามันแก้ยากครับ ตรงนั้นเราจะไม่ให้เขาทำเราจะไปปิดยังไงเดี๋ยวมันก็เปิดใหม่ทางเดียวเลยคือเราต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นได้ยังไงมาจากทุกๆคนทุกหน่วยงานทุกบริษัททุกอินฟูแล้วก็ทำตลอดนะครับสู้กับ โจร ครับเพราะคุณเห็นรูปแล้วคุณจะรู้ว่าเราอมไปเมื่อไหร่เขาก็ยืนครับงั้นเราจะไม่ยอมโอนเราจะสู้ให้มันถึงที่สุดเลยครับขอฝากทุกๆคนด้วยทุกหน่วยงานด้วยครับ
คุณตันมีอะไรจะฝากถึง คุณผู้ชมไหมครับที่อาจจะดูอยู่อยากจะบอกอะไรเรื่องเกี่ยวกับภัยของแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้าง
จากในรอบตัวผมและคนที่รู้จักในแฟนคลับเคยรู้ว่ามันยากมากผมเองก็ได้รับบ่อยๆโทรมาบ่อยมากเลยแล้วบางทีต้องบอกเลยว่าพวกนี้เก่งเนื่องจากเขามีข้อมูลเยอะเขามีข้อมูลเสมือนรู้เลยว่าเราเป็นใครเราทำอะไรนะเราไปซื้ออะไรมาเขาก็รู้หมดไม่รู้ว่าเขามารู้จากทางไหนล่ะครับแสดงว่าข้อมูลที่เขามีอยู่เนี่ย มันเป็นข้อมูลจริงเลยทำให้เราหลง งั้นบางทีเราก็ไม่มีสติงั้นข้อความใน โครงการนี้ที่บอกว่ามีสติ๊กเกอร์หรือมีโปสเตอร์จะมีสื่อไหนก็แล้วแต่นะถ้าเป็นไปได้อยากให้สื่อทีวีวิทยุนะสื่อทุกสื่อเตือนตลอดเวลา แค่นี้แหละผมว่า แค่บอกว่าถ้าเราไม่แน่ใจให้ถามใครปรึกษาใครผมว่าก็สามารถลดได้เยอะเลย นะอันนี้แบบ มัน ผมรับตรงเบอร์เลยนะ อีกอันนึงผมโทรมาบอกว่า จำเล็กได้ไหม ไม่ใช่ก่อนโทรมาปุ๊บบอกว่าจำเสียงเขาได้ไหมผมจะไปจำได้ที่ไหนก็เล็กไง เล็กไหนมันมีเล็กอะผมมีเพื่อนคนชื่อเล็ก6 คน เล็กอ่ะเล็กอ่ะแต่ปุ๊บอ่ะก็ย้ำให้เรารู้ว่าเล็ก อีกอาทิตย์หนึ่งโทรมาแล้วเล็กอยู่โฮมโปร ซื้อของเรือมาเอาตังมาให้โอน ไป5,000ผมก็สวนกลับไปเลยเล็กพ่อมึงอะสิใช่ไหมแต่ถามว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดเขาเอา สิ่งแวดล้อมของเรามาทำไมหลานผมถึงโดน หลานนะผมอ่ะเขาบอกว่าแม่เขามีคดี นะต้องการใช้25,000จะช่วยแม่ได้แล้วอย่าไปบอกแม่นะคุยกับเขา3 ชั่วโมงบ้าเปล่า คุยกับเขา3 ชั่วโมงแต่หลานผมขนาดเรียนหมอนะครับ ก็แสดงว่าถ้าคุณไม่โดนคุณไม่รู้หรอกบางทีเขาบอกว่าผงเข้าตาตาตัวเองเขี่ยไม่ออกงั้นก็ฝากทุกคนเตือน นะ ทำบ่อยๆอย่างที่ผมทำอยู่ก็คือ หนึ่งในขวดของอิชิตันหรือในลังมันก็เป็นสื่อที่ช่วยกระจายแล้วถ้าทุกบริษัททางสีก็ให้ความร่วมมือแล้วทุกบริษัททุกธุรกิจทุกอินฟู ทำเล็กๆน้อยๆช่วยกันทำผมเชื่อว่าน่าจะลดได้แต่ไม่มีวันหายเลยครับสงครามนี้อีกนานครับ ฝากแค่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ พอดีทุกท่านมีซีนต่อในช่วงเวลา talk ค่ะ
คืนนะครับครูครับ
ดูครับ เอาเชิญ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับแคมเปญ นี้นะคะ ในแง่ของ True Corporation เนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนทางตำรวจไซเบอร์นะคะ อย่างเต็มที่ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราได้ทำกันไปแล้วนะคะ ผ่านบริการที่ชื่อว่า True Cyber Safe นะคะ ที่ช่วยปกป้องดูแลลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะได้รับการได้รับ SMS นะคะที่มี URL link เข้ามานะคะ หรือว่าการที่มีสายของมิจฉาชีพเข้ามา ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจไซเบอร์ด้วยที่ช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วก็เราจะไม่หยุดนะคะที่จะพัฒนา solution ของเรานะคะ แล้วก็บริการต่างๆของเราเพื่อที่จะ สู้กับมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มาจบด้วยท่า
โอเคครับ
Cyber Ranger หน่อยนะฮะขออนุญาต
ได้ค่ะ
ท่านผอ. ยังปฏิบัติยังไม่เห็นเรื่อง ยังไม่เห็นเรื่อง ยังไม่ได้รับเรื่อง
นี่
ยังไม่รับเรื่องก็จะเป็นขั้นตอนทางธุรการ มันต้องเป็นขั้นตอนทางธุรการเพราะว่าเป็นเรื่องข้อกฎหมาย มันจะมีเรื่องเอกการส่งหนังสือการรับหนังสืออันนี้ต้องเป็นขั้นตอนทางธุรการ แต่ได้ยินข่าวแว่วๆไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ
พร้อมที่จะดูประเด็นนี้ไหมครับเพราะว่าก็ค่อนข้างเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควร
ดูตามข้อเท็จจริง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ครับ
กดดันไหมครับที่มันมีเรื่องของเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคณะบริหาร
ไม่ครับเพราะว่าผมว่าทุกอย่างต้องยืนอยู่บนพยานหลักฐานเท่านั้นครับ ตามข้อเท็จจริงเท่านั้น
ทางท่านผบ.มีสั่งการอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับเกี่ยวกับกรณีนี้
ไม่มีครับปกติแล้วเวลาเรื่อง การกรณีที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ทางจเรตำรวจแห่งชาติก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับอันนี้ก็เป็น ทุกคดีครับ ทั้งคดีที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวทางจเรตำรวจแห่งชาติก็รับมาทุกเรื่องอยู่แล้วครับเราก็พร้อมครับในการปฏิบัติ
สถานการณ์ที่ชายแดนเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ท่านดูแลอยู่อะครับตอนนี้สำหรับท่านเห็นว่า
ดีตอนนี้ดีขึ้นครับ
การเป็น
ตั้งแต่ทาง รัฐบาลมีมาตรการปิดด่านนะครับ ส่วนหนึ่ง เรื่องการสั่งการไม่ให้คนไปทำงานในบ่อนออนไลน์อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ทำให้ สถิติของการ ก่อคดีเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ลดน้อยลงครับ
สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคืออะไรอะคะหลังจากที่รัฐบาลประกาศ ให้ฝ่ายความมั่นคงปิดด่าน
คือเรื่องคน อันนี้เรื่องคนคือเรื่องหนึ่งที่เข้าไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยลดลง นะครับ เพราะว่าบ่อนออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำควบคู่ไปเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
ตอนนี้ในพื้นที่เรามีการเข้าไปดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับอาจจะมีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นคนไทยเดินทางกลับมาหรืออาจจะเป็นกลุ่มของเราที่หลอกลวงในประเทศเดินทางกลับมีการสั่งสกรีนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ตอนจริงๆเราเรื่องของสกรีนคนกลับเข้ามาเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจากที่คนไทยชุดแรกกลับมา 149 คน จากกัมพูชาที่ทางกัมพูชาจับมาเนี่ยเราก็มีการดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่กลับมาเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบ เรื่องของ คดีนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างทุกๆคนนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนกลับมาแล้วจะเป็นเหยื่ออาชญากรรม และตอนนี้เรากำลังพิจารณาการใช้กฎอัยการศึกในการควบคุมตัวคนเหล่านี้ในกรณีที่ลักลอบข้ามช่องธรรมชาติมา เราก็ถือว่าจะเป็นความผิดต่อความมั่นคงอาจจะใช้เรื่องของอำนาจทางทหารเข้ามาตอนนี้ก็อยู่ทางฝ่ายทางทหารกำลังพิจารณาอยู่ครับ ซึ่งถ้ากฎหมายซึ่งถ้าตรงนี้เราเอามาใช้เนี่ย ก็จะทำให้ความเข้มงวด บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่แนวชายแดนมีมากขึ้นครับ
ตอนนี้ทางกัมพูชาได้ให้ความร่วมมือในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างไหมฮะยิ่งสถานการณ์ค่อนข้างเครียดแบบนี้ด้วยฮะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเรายังไม่ได้มีการสื่อสารไปทางกัมพูชานะครับ ในส่วนนี้เราคง บังคับใช้กฎหมายในฝั่งเราเป็นหลักครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เราก็ นอกจากเรื่องคนแล้วเนี่ยเรื่อง infrastructure นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณเน็ตโทรศัพท์ หรือเรื่องของบัญชีธนาคารเราคงต้องเข้มงวดในส่วนของเราว่าต้องไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปใช้ที่ฝั่งปอยเปตครับ
จากปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศครับมันจะมีความเป็นไปได้ไหมครับที่ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทางกัมพูชาก็คือจะปล่อยไปเลยแล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับเรามากขึ้น
หมายถึงว่าทางกัมพูชาปล่อยไม่สนใจใช่ไหมครับ กัมพูชาก็กับประเทศไทยก็เป็นสมาชิกของ United Nations นะครับสหประชาชาติรวมทั้งเป็นสมาชิก องค์กรตำรวจระหว่างประเทศที่เราเรียกว่า Interpol นะครับเป็นภาษาอังกฤษข้อความสั้นๆเนี่ยครับ ซึ่งประเทศสมาชิกจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข และกฎบัตรที่มีอยู่นะครับอันนี้ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเดี๋ยวเราจะเสนอนะครับผมในฐานะผอ.ชก.88 ด้วยรวมทั้งเป็น หัวหน้าชุดเฉพาะกิจของ UNODC ด้วยผมจะ ใช้ เรื่องของระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็น UNODC หรือ Interpol เนี่ย ไปบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาครับ
ท่านครับเรื่องของฮุยวันล่ะครับตกลงแล้วจากข้อมูลของเรามี เรียกว่าเป็นทายาทหรือว่าญาติของผู้นำประเทศเขาอยู่ในนั้นด้วยไหมครับ
ฮุยวันเป็นบริษัทหนึ่งที่เรากำลังพิจารณาครับ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรหรือไม่ นะครับตรงนี้ทางกองบัญชาการไซเบอร์กำลังพิจารณาอยู่ครับ
ข้อมูลจาก UNODC จะเอามาใช้ในการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยไหมครับในฮุยวัน
ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลทางด้านการข่าว แต่ถ้าเกิดเป็นพยานหลักฐานยังใช้ไม่ได้นะครับพยานหลักฐานที่เราต้องใช้คือดูเรื่องเส้นเงินต่างๆหรือความเกี่ยวข้องของคนที่ เป็นนิติบุคคลที่อยู่ที่นั่นนะครับตรงนี้เราต้องดูเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องนี้เป็นหลักครับ
ฮุยวันมีตั้งสำนักงานในประเทศไทยบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ โอเคนะครับ